สวัสดีครับพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถด่วนพิเศษที่ 14 นะครับ เชียงใหม่ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้ได้รถจากคิววายนะครับ 5211 ทางขบวนนะครับ ตอนนี้ก็ออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ สถานีต่อไปนะครับ สถานีรังสิตดอนเมือง และสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นสถานีปลายทางนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ